ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับน้องก็มีประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับน้องก็คือแบบว่าวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับน้องจนถึงวันนี้นะครับก็คือทุกคนนะครับน้องโดนแบนกันเยอะมากนะครับเพราะว่า จี เอ็ม ได้ประกาศลงมานะครับน้องว่าจะมีการแบนครั้งใหญ่นะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการทำบั๊กนะครับน้องหรือว่าคนที่เคยเติมเพชรที่แบบว่าผิดกฎหมายนะครับน้องก็คือไปเติมร้านนอกนะครับน้องไม่ได้เติมกับทางเกมนะครับหรือว่าเหตุผลอะไรต่างๆนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นเพราะอะไรถึงโดนแบนนะครับเนาะแล้วก็มีคนดังนะครับเนาะแปดล้านซับแล้วก็คนดังนะครับอีกหลายๆคนนะครับที่แบบว่าโดนแบนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ไอ ดี ที่เติมไปเป็นล้านนะครับเนาะหลักแสนหลักล้านเลยนะครับที่แบบว่าเติมมานะครับเนาะก็ยังโดนแบนนะครับวงน้องคนที่มีท่าปักธงนะครับเนาะก็ยังโดนแบนนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาไขข้อสงสัยแล้วกันนะครับเนาะว่า เป็นเพราะอะไรนะครับเนาะถึงโดนแบนเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบทุกอย่างเลยนะครับเนาะถ้าไม่อยากโดนแบนเดี๋ยวคลิปนี้จะมีวิธีการป้องกันด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะไปดูคลิปพี่นะครับเนาะแบบว่าบอกสาเหตุนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คลิปนี้พี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้าประเด็นดราม่ากันดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าที่ผ่านมานะครับเนาะก็มีการแบนครั้งใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ครั้งนี้นะครับเนาะก็ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับวงน้องเพราะว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่แบบว่าแบนเกือบหมดเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะขนาดคนดังยังไม่รอดนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของพี่พจน์พาซ่าแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าถูกแบนนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ได้เขียนคำว่าลาก่อยนะครับเนาะเห็นช่วงนี้บ่นๆกันเยอะนะครับเนาะไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะสาเหตุที่แบบว่าพี่พจน์พาซ่าโดนแบนนะครับวงน้องก็คือผู้ติดตามนะครับเนาะแปดล้านสองแสนหกหมื่นซับนะครับวงน้องก็คือเยอะมากๆนะครับเนาะในเรื่องของเกมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะขนาดคนดังหรือว่าเป็นคน YouTube นะครับเนาะก็ยังโดนแบนได้เหมือนกันนะครับวงน้องสาเหตุที่โดนแบนนะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะระบบได้ตรวจสอบนะครับเนาะพบพฤติกรรมนะครับวงน้องที่แบบว่าผิดปกติในบัญชีของคุณนะครับเนาะบัญชีของคุณนะครับได้ถูกระงับนะครับเนาะเป็นชั่วคราวนะครับวงน้องกรุณาดาวน์โหลดเกม Free Fire จากช่องทางที่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะหรือว่าสามารถเข้าเล่นเกมได้นะครับวงน้องก็คือพี่จะตีความหมายสั้นๆให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็สาเหตุที่พี่พลพาซ่าโดนแบนนะครับเนาะก็ พี่โพสพาซ่านะครับเนาะก็คือแบบว่าโดนแบนเพราะเล่นในคอมนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ Free Fire นะครับเนาะหรือว่าโทรศัพท์หรือว่ามือถือของเรานะครับวงน้องได้แยกออกจากกันแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าโหลดในคอมนะครับเนาะก็จะได้เจอคอมนะครับเนาะส่วนมากจะสุ่มไม่เจอนะครับวงน้องก็คือจะได้ทำบั๊กนะครับเนาะแต่พี่โพสพาซ่านะครับวงน้องก็คือแบบว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเขาเล่นอยู่ในคอมแต่ไม่ขึ้นกาคอมนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ไม่ขึ้นกาคอมนะครับก็เลยโดนแบนแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเนาะที่ทำให้โดนแบนนะครับวงน้องพี่ก็ไม่รู้นะครับเนาะว่า GM ทำไปเพื่ออะไรนะครับเนาะแล้วก็แบนไปเพื่ออะไรนะครับเนาะแต่ก็โดนไม่เยอะนะครับเนาะครั้งแรกจะโดนอยู่ที่สามวันนะครับเนาะแล้วก็ครั้งที่สองนะครับเนาะจะโดนถึงสิบสามวันนะครับวงน้องแล้วก็ครั้งที่สามนะครับเนาะจะโดนถึงสามสิบวันเลยนะครับวงน้องหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่อยากโดนแบนนะครับเนาะก็คือห้ามโหลดเกมจากที่อื่นนะครับเนาะถ้าเล่นในคอมก็อย่าเล่นกับโทรศัพท์หรือว่ามือถือเล่นครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ห้ามทำบั๊กใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะสาเหตุเอาไรนะครับเนาะทำให้เราโดนแบนนะครับวงน้องแต่วันนี้พี่ก็มาบอกนะครับเนาะว่าขนาดคนดังนะครับเนาะก็คือขนาดพี่พาซ่านะครับเนาะที่แบบว่ามีคนติดตามนะครับเนาะเกือบสิบล้านเลยนะครับวงน้องก็ยังโดนแบนแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีช่อง YouTube เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าโดนแบนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะแล้วก็มีการคอมเมนต์ต่างๆนานาออกไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะ ไอ ดี ของหนูก็โดนแบนนะครับเนาะไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะบางคนก็ว่าเกมกังๆนะครับเนาะบางคนก็ว่าย้ายเกมเล่นดีกว่านะครับเนาะโหลดเกมใหม่มาเล่นดีกว่านะครับเนาะบางคนก็ว่า อาร์ โอ วี ยินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะบางคนก็ว่าแรกๆก็ดีนะครับเนาะหลังๆอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็มีการคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับเนาะคอมเมนต์ต่างๆนานาออกไปแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะบางคนก็ว่าเกมดีคุณภาพดีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะครับเนาะที่แบบว่าคนดังนะครับเนาะโดนแบนนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเจ้าตัวนะครับเนาะได้ออกมาบอกเองเลยนะครับเนาะว่าโดนแบนสามวันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสาเหตุนะครับเนาะหลักๆก็เป็นการเล่นอยู่ในคอมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะสาเหตุที่ทุกคนโดนแบนนะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะจะเป็นการทำบั๊กนะครับเนาะใครที่แบบว่าพับหน้าจอนะครับเนาะเป็นการกระโดดไกลหรือว่าทำบั๊กอะไรๆทั้งสิ้นนะครับวงน้องที่แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่มีอยู่ในแบบนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการทำบั๊กแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็จะโดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามวันนะครับวงน้องก็คือเรียกง่ายๆทำบั๊กก็โดนแบนนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับวงน้องก็คือบั๊กปืน เอ เค นะครับเนาะให้ยิง ice wall ได้ภายในนัดเดียวนะครับเนาะใครที่เคยทำก็เตรียมตัวได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าจะโดนแบนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะโดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ อันที่สามนะครับเนาะก็คือสำหรับอันที่สามนะครับเนาะก็สำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าทำบั๊กคอมกับมือถือนะครับเนาะเล่นอยู่ในคอมอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ดึงมือถือนะครับวงน้องเข้ามาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้กดเจอห้องเร็วๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าอันนี้โดนแบนแน่นอนนะครับเนาะถ้าเล่นในคอมก็โหลดเวอร์ชันคอมนะครับเนาะถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับหรือว่ามือถือนะครับก็โหลดในมือถือนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะห้ามมีแอปแปลกปลอมนะครับวงน้องแล้วก็อันที่สี่นะครับเนาะก็เป็นการช่วยเล่นนะครับวงน้องก็คือมีแอปช่วยเล่นนะครับเนาะที่แบบว่าโหลดแอปช่วยเล่นช่วยเล่นนะครับเนาะหรือว่าแอปเป้าอะไรต่างๆมากมายนะครับเนาะที่ไม่เกี่ยวกับตัวเกมนะครับวงน้องก็จะโดนแบนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็โปรแกรมช่วยเล่นยังไม่พอนะครับวงน้องแล้วก็เครื่องมือช่วยเล่นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดใส่ในโทรศัพท์นะครับวงน้องก็จะโดนแบนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องไม่ใช่อยากได้นะครับเนาะอยากรู้นะครับวันนี้พี่ก็มาบอกแล้วนะครับวงน้องก็คือหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่า ไอ ดี โดนแบนเพราะอะไรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับเนาะที่ทำให้เราโดนแบนถึงสามวันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับบางคนก็ถึงขั้นลบเกมทิ้งเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็บางเกมนะครับเนาะไม่ใช่บางเกมนะครับวงน้องก็คือบางคนนะครับเนาะถึงขั้นที่แบบว่าย้ายไปเล่นเกมอื่นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ก็ไม่รู้นะครับเนาะว่า จี เอ็ม ทำไปเพื่ออะไรนะครับเนาะทำให้แบบนี้นะครับก็คือทำไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับเนาะแถมยังเสียคนเล่นเกมไปอีกนะครับวงน้องก็คือพี่ไม่รู้นะครับเนาะว่า จี เอ็ม ทำไปเพราะอะไรนะครับเนาะอยากให้เกมออกมาคุณภาพดีนะครับเนาะแต่สุดท้ายก็พังนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเกม Free Fire ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าจะไปไม่ได้นานแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้แซงนะครับวงน้องเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนาะโดนแบนแบบนี้นะครับวงน้องก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะสตรีมเมอร์ก็ไม่สามารถเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะสุดท้ายก็คือทุกคนก็ได้ย้ายเกมไปเล่นเกมอื่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนใครที่แบบว่าตอนนี้นะครับเนาะโดนแบนนะครับเนาะเราย้ายไปเล่นเกมอะไรกันบ้างนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคน เล่นเกมเดียวนะครับเนาะก็คือเล่นเกม Free Fire เกมเดียวนะครับเนาะถ้าเกม Free Fire โดนแบนนะครับวงน้องก็คือจะเล่นเกมอะไรอีกนะครับเนาะหรือว่าจะโหลดเกมอะไรมาเล่นอีกนะครับวงน้องก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วน ไอ ดี ของพี่นะครับเนาะพี่แบบว่าเล่นในโทรศัพท์ ไอ ดี นึงนะครับเนาะแล้วก็เล่นอยู่ในคอม ไอ ดี นึงครับเนาะก็เลยแบบว่ารอดตัวไปนะครับเนาะไม่ได้โดนแบนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันนะครับเนาะว่าจะโดนแบนวันไหนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่เชื่อว่า ไอ ดี ของพี่ก็ไม่น่าจะรอดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาบอกแล้วนะครับเนาะสาเหตุที่โดนแบนนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราไม่อยากโดนแบนทำยังไงบ้างนะครับวงน้องก็คือถ้าเราไม่อยากโดนแบนนะครับเนาะให้เราโหลดเกมจากร้านค้านะครับเนาะมือถือให้โหลดในมือถือนะครับวงน้องส่วนคอมนะครับเนาะก็ให้โหลดในคอมนะครับเนาะโหลดคนละเวอร์ชันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับว่า ในคอมนะครับวงน้องก็คือหาห้องยากมากนะครับเนาะเรียกได้ว่าประมาณ สามสิบนาทียังหาห้องไม่ได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่อยากโดนแบนนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย